안녕하세요 ไอซ์พาดี้มิดา สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับไอซ์ไอซ์พาดี้นะคะ วันนี้จะมาทำ how to ลุคนี้ให้ดูกันเลยค่ะ เป็นลุคเบาๆเกาๆง่ายๆ
สายเกาผิวฉ่ำอย่างเราก็ไม่ต้องการอะไรมากนะคะ เป็นลุคเบาๆง่ายๆแบบนี้เนี่ยก็เพียงพอแล้ว
แต่จะบอกค่ะว่าเป็นสายเกาหน้าเงานี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะประเทศไทยเนี่ยอากาศร้อนเหลือเกิน มีความหน้าเมือกหน้าเงือกหน้าย้อยแน่ๆถ้าเกิดว่าแต่งหน้าไม่ระมัดระวังนะคะ วันนี้ดิฉันเลยมีเคล็ดลับง่ายๆมาบอกกันค่ะ นั่นก็คือสิ่งนี้นั่นเองนะคะ อยู่ในถุงเซเว่นเลย มันคือแป้ง Care Blink and Bright ค่ะ เฮ้ยอย่าลืมบอกว่าต้องดูให้จบด้วยนะคะ เพราะว่ามี giveaway ค่ะ แต่อย่าเพิ่งรีบ skip ข้ามไปให้เกียรติกันด้วยตั้งใจดูการแต่งหน้าก่อนอะไรก่อนนะคะ <laughs> ถ้าเกิดว่าอยากรู้แล้วว่าลุคนี้แต่งยังไงใช้อะไรแต่งกันบ้างไปดูกันได้เลยค่ะ มาเจอกันแบบหน้าสดเลยนะคะ มีความโลนมากเวอร์โอเคเราจะเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากการใช้ primer นะคะ ที่มีความวิงวาวสกาวใจ หรือว่าจะเรียกว่า illuminator ก็ได้มาผสมกับรองพื้นของเรา ซึ่งรองพื้นก็จะเป็นรองพื้นที่แบบมีความเนื้อบางเบา มีความฉ่ำวาวอยู่ในตัวอยู่แล้ว เทคนิคก็คือการผสมกันไปเลยนี่แหละค่ะ คือไม่ต้องทาทีละชั้นนะคะ ความวิงวาวของ primer ก็จะอยู่ ความปกปิดของรองพื้นก็จะได้ในขั้นตอนเดียวกันไปเลยนะคะ ก็ผสมผสมกันที่หลังมือเหมือนเป็นจานสีแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราใช้มือใช้ฟองน้ำหรือว่าใช้แปรงเกลี่ยก็ได้นะคะวันนี้ใช้เป็นแปรงเกลี่ยเอา มีความคันฉ่องยิ่งใหญ่อลังการมากเลยใช่ไหมคะ และมีความไม่ได้แกะป้ายด้วย <laughs>
เฮ้อเบอร์ไหนถามใจเธอดูเหอะมากเวอร์
ตัดป้ายออกก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมากลบแพนด้ากันนะคะ
สิวเสิวก็กลบๆกันเข้าไป ใช้แปรงต่างจากนิ้วยังไงใช่ไหมคะไอรู้สึกนะว่าใช้แปรงเนี้ยมันให้ผลที่แบบบางเบากว่าผิวมันจะดูเป็นผิวมากกว่าสำหรับไอนะเพราะถ้าเกิดนิ้วมันจะมีความแบบแน่นๆๆๆๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เสร็จแล้วหน้าเนียนวาวมากเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่พอค่ะ เราจะต้องมีความฉ่ำวาวมากกว่านี้อีกนะคะ เอามาตึบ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 ตรงจมูกของเราก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ
ไม่มีจมูกเป็นของตัวเองก็ต้องไล่ไว้ก่อน
ตรงแก้มก็ลงไปตรงนี้นะคะ เป็นจุดแบบจุดกระทบแสง นี่ยังไงล่ะ มีความสะท้อนแสงมากทุกองศานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเซตทุกอย่างให้มันเข้าที่เข้าทาง เพราะประเทศไทยของเราเนี่ยร้อนมากๆ ถ้าเกิดออกไปหน้าอย่างเงี้ย มีความเละแน่นอนนะคะ ทุกคนไม่รอดค่ะ ไอก็จะใช้เป็นอันนี้เลยค่ะ ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนางชื่อว่า Care Blink and Bright Gluta นะคะ เป็นแป้งฝุ่นที่มีความเป็นสีอมชมพูชมพูแบบนี้ เวลาเราปัดลงไปบนหน้าปุ๊บแบบก็จะทำให้หน้าของเรามีความขาวกระจ่างใสอมชมพูมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยควบคุมความมันได้ดีมากๆ เพราะมันเป็นแป้งแบบแป้งอย่างเงี้ยไงใช้กับแปรงแบบนี้นะคะ จุ่ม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 ลงไป แล้วก็ปัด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  ปัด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 แบบนี้ เห็นไหม หน้าของเราก็จะมีความนวลสว่างกระจ่างใสขึ้นและที่สำคัญเลยอะกลิ่นมันหอมมากเลยอะทุกคน ไอชอบกลิ่นนี้มากเลยเป็นกลิ่นแห่งความสดชื่นแจ่มใสอะพวกแบบริ้วรอยนิดๆหน่อยๆต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะถูกแป้งช่วยปกปิดไปด้วยนะหน้าก็จะมีความเนียนขึ้นไปอีก อยากจะปัดอย่างนี้ทั้งวันเลยค่ะ Bring and Bright ปะคะ และ tips ของไอก็คือแป้งอันนี้เนี่ยควรจะมาทาคอด้วยนะคะ เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกไม่หงุดหงิดกับอากาศร้อน แล้วก็อย่างเงี้ยพอทาไปอ่ะมันจะให้รู้สึกแบบสบายตัวมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญเลยผิวจะได้ขาวเท่าหน้าด้วยนะคะ
แอบทาตัวนิดหน่อย
เสร็จแล้วเราก็จะมา shading กันต่อนะคะ ก็จะปัดไปตรงกรอบหน้าของเราเลย แล้วก็ไล่ดั้งด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาเติมความฉ่ำวาวให้หน้าของเราใช้กับแปรงฟูๆแบบนี้นะคะ มาแต้ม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 แล้วก็ปัดไปตรงจมูกของเราเลย เห็นมาเห็นมาอู้ มันหนักไปปะคะคุณ <laughs> ต่อไปก็เขียนคิ้วค่ะ ใช้ฝั่งที่เป็นดินสอเขียนไปที่คิ้วของเราเลย เน้นตั้งแต่กลางคิ้วจนถึงหางคิ้วนะคะ แล้วก็ใช้อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นหัวฟองน้ำนุ่มๆนะคะ มาเกลี่ยไลท์ตรงหัวคิ้วค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้เป็นมาสคาร่าคิ้ว tips ก็คือเอามาเช็ดกับทิชชู่ออกหน่อยนะคะ มันจะได้ไม่แบบเป็นน้ำมากจนเกินไป ปัดที่คิ้วเรามันก็จะได้สีที่พอดีพอดี เสร็จแล้วก็มาแต่งตาค่ะวันนี้จะแต่งตาง่ายๆเลยนะคะ ใช้สีน้ำตาลกลางๆเนี่ยทาให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ ไล่ไปที่ขอบตาล่างด้วยนะคะ แล้วก็ใช้สีเข้มเกลี่ยขึ้นมาจากชิดโคนขนตาค่ะ blend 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 ไม่ให้เห็นขอบระหว่างสีนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ดินสออายไลเนอร์สีน้ำตาลมากรีดอายไลเนอร์ค่ะ ตรงหางเราจะไม่กรีดออกไปนะคะ แต่ว่าเราใช้แปรงที่เป็นหัวตัดอะค่ะ มาเกลี่ยเกลี่ยออกไปนิดนึง เขียนลงมาที่ขอบตาล่างนิดหน่อย แล้วก็ระบายระบายให้เส้นมันเชื่อมต่อกันตรงหางตานะคะ และก็ใช้สีส้มๆในเพจของโซยูบ้านะคะ มา light ตรงขอบขอบตาให้ดูมีความเป็นสีส้มมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้สี Liquid Center นะคะ มาแตะตรงกลางตาเลยค่ะ แล้วก็ใช้สี Almost Burn นะคะ สีทองทองมาแต้มที่หัวตาค่ะ เสร็จก็ติดขนตาปลอมค่ะ เสร็จแล้วก็ปัดมาสคาร่าที่ขนตาล่างด้วยนะคะ ปัดลงไปตรงแก้มเลย มันก็จะชมพูชมพูหน่อยแบบนี้ จะทาสีเดียวเสร็จเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าจะขอผสมสีนี้เข้าไปนิดนึงค่ะ เพิ่มเข้าไปข้างในปากแบบนี้นะคะ มีความไล่สีนิดหน่อย เสร็จแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะกับลุคใสๆเบาๆเกาๆง่ายๆแบบนี้นะคะยังไงก็ลองไปแต่งตามกันดูได้นะคะแต่จะขอบอกค่ะว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะคะ เพราะเรามีการ Giveaway ด้วยค่ะ กติกาง่ายนะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยไปกดว้าวในโพสต์กิจกรรมที่ทิ้งไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะคะ พร้อมก็บอกเหตุผลสั้นๆว่าทำไมถึงชอบลุคนี้ แล้วก็ hashtag CareBB แล้วก็ hashtag ลุคไหนก็ปังได้ แค่นี้เองเลยค่ะ โดยรางวัลที่หนึ่งเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากว่ามันคือกล้อง mirrorless ค่ะ
ยิ่งใหญ่มากเวอร์
บวกกับชุดเซ็ต Care Blink and Bright นะคะ ส่วนรางวัลที่ สองสำหรับสายเกาผิวฉ่ำอย่างเรานะคะ ก็คือมีเซ็ตกระเป๋าอันนี้ไปให้เลยค่ะ ก็คือจะมีเป็นกระเป๋าอันนี้ของ Closet นะคะ มีความสวยงามน่ารักจุกมุกจิกมิกมากเลย แล้วของข้างในนะคะ ก็บอกว่าเด็ดเวอร์เบอร์ห้ามากๆ เพราะว่าคุณจะได้อันนี้ นี่คือคันช่องส่องหน้าที่เมื่อกี้เราใช้ตลอดการทำ How to นะคะ มีความยิ่งใหญ่อลังการบานตะไทยมากๆ
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครนำเลิศในปัตตภี
อะไรอย่างงี้นะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยไม่ได้มีเอาไว้ถือส่องหน้าได้อย่างเดียวนะคะ เพราะมันสามารถงึบแล้วก็ตั้งบนโต๊ะได้ด้วยอะไรด้วย ตั้งโต๊ะก็ได้ ถือส่องก็ได้ มีความหลากหลายไปอีก
อยู่ในกระเป๋านี้นะคะ ยังไม่พอค่ะ มีแปรง super cute จากอิตาลีวันเดอร์ฟันฟ้าให้ด้วยค่ะสองอันเลย น่ารักมากๆ อันนี้เคยใช้ปัดแป้ง อันนี้เคยใช้ปัดไฮไลท์ ได้ไปเลยสองอันนี้ และสุดท้ายก็ได้เซ็ตแป้ง Care Blink and Bright ไปด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยจะได้ไปทั้งหมด ห้า คนนะคะ แค่มากดว้าวเท่านั้นเอง นอกจากของรางวัลล่อตาล่อใจทั้งสองอย่างแล้วเนี่ยทุกคนที่มาร่วมสนุกนะคะ อีก หนึ่งร้อย คนก็จะได้รับชุดเซ็ตแป้ง Care Blink and Bright ไปใช้ที่บ้านกันด้วยเลยค่ะ
ว่าแล้วก็อย่ารอช้านะคะ รีบไถไปตรง description box แล้วก็เข้าไปกดว้าวซะให้เรียบร้อยนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ทำ How to ให้ดูกันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ของรางวัลจากการ giveaway กันไปอย่างชื่นมื่นตาบานนะคะ
แบบชื่นมื่นอะอะไรประมาณนั้นอะเนาะโอเค
ยังไงก็ไปกันนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ